สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงนะผลกระทบนะจากการที่ Fed นั้นเนี่ยมีการขึ้นหรือว่าลดดอกเบี้ยนะครับที่จะมีผลกระทบกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะว่าเป็นยังไงบ้างนะก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูนะครับว่าตอนนี้นั้นเนี่ยตลาดนะประเมินนะว่า Fed นั้นเนี่ยจะมีการ ขึ้นดอกเบี้ยไปที่เท่าไหร่นะครับซึ่งคืนนี้นั้นเนี่ยก็จะมีการประชุม FOMC นะครับ ตลาดนั้นเนี่ยก็มองว่านะ 86.4% นะมองว่าจะ Fed นั้นเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยนะจาก 4.75% นะขึ้นไปที่ 5% นะขึ้นอีก 0.25% นะครับแล้วก็อีกประมาณ 13.6% นั้นเนี่ยคาดว่าจะไม่มีการ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูตลาดประเมินกันยาวๆนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า วันนี้เองวันที่ 22 เดือน 3 เนี่ยก็ประเมินนะว่า 86.4% เนี่ยจะขึ้นไปที่ 5% นะครับ แต่ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยผมเห็นตรงนี้นะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ยังอยู่ยังจะค้างไว้ไปจนถึงประมาณเดือน 7 ของปีนี้นะครับแต่ว่า ตลาดตอนนี้ประเมินนะว่า วันนี้เองหลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point นะก็ประเมินว่าในเดือนพฤษภาคมนะที่จะมีการประชุม FOMC meeting อีกนั้นเนี่ยก็จะมีการขึ้นอีก 25 basis point แล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนะครับ ดังนั้นตลาดก็ประเมินไว้เหมือนกันนะว่าเงินเฟ้อนั้นเนี่ยอาจจะไม่ลงนะแล้วก็ทำให้ Fed นั้นเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับในช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนะไปจนถึงเดือน 6 นะปีนี้เลยนะถึงจะมีการลดดอกเบี้ย ลงมานะซึ่งก็เป็นการประเมินที่แตกต่างเหมือนกันนะจากวัน2วันที่ผ่านมานะเพราะว่าวัน2วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เรียกว่า ค้างไว้อยู่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเดือนปี 2020 นะครับตอนนั้นเนี่ย Fed นั้นเนี่ย ดอกเบี้ยนั้นเนี่ยแทบจะเป็น 0% เลยนะถ้าเกิดเราดูตามเส้นสีเขียวตรงนี้นะแล้วก็มีการเพิ่งจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงประมาณต้นปี 2022 นะครับสาเหตุก็เป็นเพราะเงินเฟ้อนะครับที่รุนแรงนะครับทำให้มีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ทำ QT ด้วยนะเพื่อที่จะลดสภาพคล่องในระบบนะครับตอนปี 2022 นั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำกันได้นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่าหลายๆคนนั้นเนี่ยก็ประเมินนะว่า สิ้นปีนะ Fed ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะไปจนถึงประมาณ 4% นะครับแต่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยตลาดก็ผิดนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นปี 2022 นะไปจนถึงปลายปีนะ2022 เนี่ย Fed ขึ้นดอกเบี้ยนะจากศูนย์เรียกว่าจากแทบจะเป็น 0% นั้นเนี่ยขึ้นไปที่ 4% เลยทีเดียวนะขึ้นเร็วแล้วก็ขึ้นแรงด้วยนะในแค่ระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับดังนั้นจากการขึ้นเร็วและแรงแบบนี้เราก็เห็นนะว่ามีปัญหาเรื่องของธนาคารอย่างตัว SVB นะครับที่ ในช่วงปี 2020 นั้นเนี่ยเรียกว่าตอนนั้นมีสภาพคล่องค่อนข้างเยอะนะเส้นสีส้มนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตัว M2 นั้นเนี่ย ชันขึ้นไปเลยนะมีเงินค่อนข้างเยอะนะดังนั้นพวกบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆนะก็ได้เงินจาก VC ค่อนข้างเยอะนะในช่วงประมาณปี 2020 นะครับและก็พอได้เงินมานั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับก็ เอาไปฝากไว้ที่ SVB นะ SVB เองนั้นเนี่ยในช่วงนั้นที่ดอกเบี้ยต่ำๆนะก็อย่างที่เป็นข่าวนะก็ไปซื้อพันธบัตรระยะยาวนะ แต่นะพอผ่านมานะในช่วงปี 2022 ดอกเบี้ยนะเริ่มจะวิ่งสูงขึ้นไปนะทำให้นะมูลค่าพันธบัตรที่ตัวเองซื้อไว้ในช่วงประมาณปี 2020-21 นั้นเนี่ยลดต่ำลงนะครับ บวกกับสภาพคล่องที่ลดลงนะแล้วก็หุ้นเทคโนโลยีนะครับเส้นสีขาวเนี่ยย่อต่ำลงมาด้วยนะครับทำให้สตาร์ทอัพหลายๆที่เนี่ยขาดสภาพคล่องนะจำเป็นจะต้องไปถอนเงินออกมานะครับจาก SVB นะครับแต่ว่าก็ไปถอนพร้อมๆกันนะครับทำให้ SVB เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องยอมนะขายนะครับตัวพันธบัตรนะครับขาดทุนนะพันธบัตรที่ตัวเองซื้อไว้ในช่วงปี 2020 นะครับ ก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อเนื่องนะทำให้ SVB เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าขาดสภาพคล่องไปเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นผลต่อเนื่องนะที่ทำให้ Fed นั้นเนี่ย ที่เกิดมาจากนะ Fed นะครับที่มีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่เป้าหมายของ Fed นั้นเนี่ยคงไม่ได้ดูแค่เรื่องของธนาคารไหนจะล่มหรือไม่ล่มนะเพราะว่าเป้าหมายหลักของ Fed ยังเป็นเรื่องของการเอาเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะเพราะตอนนี้ตัว headline inflation นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6% เองนะครับอยู่ที่ประมาณ 6% นะซึ่งก็ถือว่าสูงอยู่นะครับตามเส้นสีเขียวตรงนี้นะที่ผมโชว์ให้ดูนะครับซึ่งอันนี้ผมเอากราฟนะแท่งเทียนนะตัว ราคาของ Copper นะเข้ามาเปรียบเทียบด้วยนะเพราะว่า ค่อนข้างจะมีเทรนด์นะไปในแนวทางเดียวกันเหมือนกันนะระหว่างตัวราคา Copper นะกับตัวเงินเฟ้อนะเพราะว่าจะสังเกตว่า Copper นั้นเนี่ยเป็นเหมือน leading indicator เหมือนกันนะจะสังเกตว่าราคา Copper สูงนะเงินเฟ้อก็สูงเหมือนกันนะครับราคา Copper ต่ำนะที่เป็นแท่งเทียนนะครับตัวเงินเฟ้อนะครับกราฟสีเขียวเนี่ยก็ต่ำเหมือนกันนะครับตัว Copper ขึ้นไปสูงนะครับตัว เงินเฟ้อก็สูงเหมือนกันนะครับ Copper ราคาย่อต่ำลงนะครับเงินเฟ้อก็ย่อต่ำลงเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ต้องมาดูนะว่า ในช่วงที่ Copper มันวิ่งสูงขึ้นไปแบบนี้แล้วเนี่ย เงินเฟ้อจะลดลงมาหรือเปล่านะและวันนี้เองนั้นเนี่ย Fed จะประเมินยังไงบ้างนะ แล้วก็ต้องมาดูว่าในระยะยาวนะจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้หรือเปล่านะแต่วันนี้เองนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า Fed น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไปที่ 25 basis point นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยไป 25 basis point แล้วก็มีการประกาศตัว CPI ออกมาเนี่ยเงินเฟ้อออกมาเนี่ยมันจะลดลงมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ลดลงนั้นเนี่ย ก็ Fed ก็มีแนวโน้มนะที่จะขึ้นต่อไปได้อีกนะครับเพราะว่าตลาดเองก็อย่างที่บอกนะครับก็ในช่วงประมาณปี 2021 นั้นเนี่ยก็ไม่มีใครนะคาดนะว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยมาถึงขั้นนี้นะก็ผิดมาโดยตลอดนะสำหรับการคาดการณ์ของ Fed ของตลาดนะครับกับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับ Fed นะที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในส่วนของ Bitcoin เองนั้นเนี่ยผมลองดูกราฟแท่งเทียนที่เป็น Heikin Ashi นะครับเป็นแท่งเทียนประเภทหนึ่งนะที่ใช้ดูเทรนด์นะครับใน time frame daily นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า คือแท่งเทียนแบบนี้นั้นเนี่ยก็จะเรียกว่า มองข้ามนะครับตัวแท่งเทียนที่เป็นแท่งสีแดงนะครับที่เป็นแท่งเล็กๆนะก็จะสามารถที่จะใช้ดูเทรนด์ตรงนี้ได้นะครับจะสังเกตว่าแท่งเทียนนั้นเนี่ยมีความสั้นที่ลดลงนะทำให้ประเมินได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าเทรนขาขึ้นนั้นเนี่ยก็ยัง ดูเหมือนจะ น้อยลงนะครับแล้วก็ตลาดก็ยังรอดูอยู่นะยังไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งแบบนี้นะที่มีไส้เทียนยาว ในยาวที่เป็น upper แล้วก็ lower แบบนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็สังเกตเห็นนะว่าถ้าเกิดแท่งเทียนแบบนี้นะเนี่ยตลาดเริ่มจะ ไม่แน่ใจนะครับแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะ เปลี่ยนเทรนด์นะครับจากขาขึ้นเป็นขาลงนะหรือแม้แต่จะเป็นจากขาลงเป็นขาขึ้นก็ได้นะแต่ตอนนี้เองเนี่ยเรายังเห็นนะว่า แท่งเทียนนะครับที่เป็นแท่งเทียนแบบนี้เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับ สั้นลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะเทรนนะตัว ราคาของตัว Bitcoin นะเทียบนะกับ แนวโน้มนะของการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed ที่ผ่านมาในอดีตนะจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะที่ตัว Fed นั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ย เร็วและแรงขึ้นมาแบบนี้นั้นเนี่ยก็จะสังเกตว่าเป็นช่วงนะที่ ตัว Bitcoin นะครับก็ย่อต่ำลงมานะเหมือนช่วงนี้นะ Fed ขึ้นดอกเบี้ยนะเส้นสีส้มนะครับราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ในช่วงนะที่ดอกเบี้ยต่ำๆนะครับสภาพคล่องเยอะก็เป็นช่วงเทรนนะที่ราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ในช่วงขาลงนะดอกเบี้ยขาลงแบบนี้นะครับ ตัว ตอนนั้นนะเนี่ยราคา Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะเพราะคิดว่าน่าจะเป็นการ breakdown เศรษฐกิจอะไรสักอย่างนะ Fed ถึงยอมที่จะลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ในช่วงที่ค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้นั้นเนี่ย ก็จะเป็นช่วงนะที่ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยเรียกว่าวิ่งขึ้นไปนะนั่นก็เป็นเทรนนะตัว ของตัวราคา Bitcoin นะเทียบนะกับการขึ้นลงดอกเบี้ยของ Fed ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะดูกันยาวๆนะ ดูกับหุ้นเทคโนโลยีตัว NASDAQ นะครับเทรนก็คล้ายๆกันนะในช่วงนะครับที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้นะครับก็จะสังเกตว่าตัวหุ้นเทคโนโลยีก็ย่อต่ำลงนะครับแต่เวลาที่ดอกเบี้ยอยู่ในช่วงต่ำๆแบบนี้นะครับสภาพคล่องมานะตัว หุ้นเทคโนโลยีก็วิ่งสูงขึ้นไปเหมือนกันนะครับเทรนก็ขึ้นลงคล้ายๆกันแบบนี้นะระหว่างตัวหุ้นเทคโนโลยีและก็ตัว Bitcoin นะครับคืนนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่า Fed นั้นเนี่ยจะมีการ ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็จะบทสัมภาษณ์ของโจโรมพาวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมีการขึ้นแน่ๆนะครับตามที่ตลาดประเมินประมาณ25 basis point นะ ในส่วนของ Bitcoin นะครับตลาดคริปโตตอนนี้ก็ยังวิ่งขึ้นไปอยู่นะครับราคา Bitcoin ยังอยู่เหนือ 28,000 นะครับ ผมเข้าใจว่าตัวแนวรับครั้งถัดไปเนี่ยอยู่ประมาณที่ 30,000 นะ ก็ต้องมาดูว่าจะสามารถไปแตะเลเวลตรงนั้นได้หรือเปล่านะ Total Market Cap นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.18 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ สำหรับค่า Fear and Greed Index อยู่ที่ 62 นะย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานนะที่ 68 นะครับ โอเค ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆเท่านี้ครับยังไงอีเวนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ก็คงเป็นเรื่องของ Fed นะแล้วก็บทการให้สัมภาษณ์ของโจโรมพาวนะว่าจะไปออกมาเป็นยังไงนะแล้วก็หลังจากนั้นนะก็คงต้องดูตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ unemployment rate นะอัตราการจ้างงานนะของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อด้วยนะว่าจะลดลงมาหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ